หาปลาปลาสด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  โอ้ โหเนาะ โอ้ตายละ ปลาดุกนี่กึ่งถังเนาะ ขออนุญาตครับอืมอันนี้ก้อยปลาซิวครับ
ก้อยปลาซิวครับเนาะ
อืม ดอก ครับสวัสดีครับคิดถึงบ้านนา channel วันนี้นะครับผม วันนี้จะมา สูบหลุมป่านะครับผม สูบสระป่านะครับเนาะ เตรียมอุปกรณ์ได้พร้อมละ นี่ครับ สูบเนาะอุปกรณ์เดี๋ยว ย้อนแสงก่อน นี่ครับ สระป่าครับ <laughs> สระป่าที่บ้านเอง นี่ครับ เนื้อที่ก็ กว้างพอสมควรนะครับเนาะเดี๋ยว รอทีมงานจะเอาสูบล้ม สูบเนาะลงสระ ตันอย่างลิ้นปันกันเห็นละเนี่ยดูป่าเอาครับป่าธรรมชาติครับ ไม่ได้ปล่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาสูบ ตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆเลยนะครับผมตอนนี้ก็ได้วางสูบเรียบร้อยละเนาะ มุมกว้างครับ วางสูบ เด็ด ย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวจะทำการติดตั้งแล้วก็ทำการสูบนะครับเนาะใช้เวลา สักสองชั่วโมงสามชั่วโมงน่าจะเสร็จละ ครับผมเป็นบรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนา ตอนนี้นะครับ ใส่สายยางเรียบร้อย เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่อง ทำงาน เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ มาครับตอนนี้เครื่องทำงานละ เครื่องได้ทำงานแล้วนะครับ บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนาครับ หาปลา หนึ่งปี สูบหนึ่งครั้งนะครับเนาะ ครับ ปล่อยลงไปปุ่นอ่ะ ลง ลงห้วยปุ่นนะครับ ครับผมตอนนี้มาอัปเดตสถานการณ์ <laughs> ตอนนี้นะครับ <coughs> ดูจากตะฟัง เนาะ นี่ครับ น้ำลดลงไปเยอะเลย ตอนนี้ได้ประมาณสิบห้านาทีผ่านไปนะครับผม ตอนนี้น้ำลดละ โอ้ดูป่าออกเยอะมากครับผม อัปเดตสถานการณ์ ตอนนี้นะครับ ทีมงาน ยุบห้วยเมื่อป่ามันเข้าครับ แต่จากนั้นเดี๋ยวจะทยอยเอากิ่งไม้ที่เขา ที่ปอกมาเอาถมไว้นะครับเนาะออก นะครับ อัปเดตสถานการณ์เป็นระยะระยะนะครับเนาะ นะครับทีมงานก็พร้อมละพร้อมจะลุยแล้ว <laughs> พร้อมจะลุยกันละลุงป้านาอาทั้งนั้นตอนนี้เนาะ <laughs> ครับผม มาอัปเดตสถานการณ์นะครับตอนนี้ทีมงานขนไม้ขึ้นจากบ่อนะครับ อ่าใกล้จะเสร็จละ อ่าช่วยกันช่วยคนละคนละไม้คนละมือเนาะเก็บหอยเลย นะครับเนาะ นี่ เครื่องดังหน่อยครับ นะครับ มีกล่องไฟเลย <laughs> สุดยอดเลยครับ แต่อย่ามีย่างเนาะมีเมนู เมนูกัน นะครับซากุ้งกันจะมีกอเนาะ อันนั้นจุกหุ้มเพื่อเปล่าครับ แต่ยังขนไม้กันออกมา เป็นหอยเป็นปลา เอ้าเก็บหอยกัน มีใครลงเดี๋ยวผมจะไปได้ลงนะครับเนาะตั้งกล้องไว้ นี่ บอกกับบอกพอฟังเท่าไหร่นะครับ ดูผลงานก่อน ไหนโอ้หอย ไหนครับได้หอยครับเก็บหอยได้สะโปนหอยราคาดีครับ บรรยากาศก็ดีครับมีลมลมโกกครับ เดี๋ยวทีมงานเป็นขน ไม้ออกจากซากกันนะครับครับผมตอนนี้มาอัปเดตสถานการณ์กันนะครับ ตะกี้ เปลี่ยนสูบใหม่ครับ ตัวนี้เจ๋งครับกี้ ควันออก แต่หน้ามันมีปัญหา น่าจะน้ำมันเครื่องแห้ง ไปเยี่ยมของหน้ามาใหม่ตอนนี้เก็บหอยกัน นี่ครับมาดู เมนูกับแก้มก่อนนะครับนี่ครับจีหอยครับผม หอยเชอรี่จี โอ้ให้อย่าเหมาะขนาดครับผม เมนูสูบปลาวะนี่ ถือเป็น กุศโลบายการรวมญาติอย่างหนึ่งนะครับ นะครับญาติพี่น้องมาช่วยกันเนาะ มีแบ่งกันกินไปนะครับเนาะ ม่วนครับหนึ่งปีซุปหนึ่งข้างปลาธรรมชาติที่เข้ามา เสียงเครื่องดังไปหน่อยนะครับผม อัปเดตไปเป็นระยะระยะนะครับ ครับอัปเดตผลงานตอนนี้น้ำ เหลือครึ่งหนึ่งเนาะ จะเสร็จแล้วครับ ครับ ดู อันนี้คือสองสีพี่น้องสามสีเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้องมีแม่ผมมีอาผมนะครับแล้วก็อาเนาะอาลองมาไป อันนี้คือ อ่าพี่เก้าเนาะ เรามาช่วยกัน เอาละเอาละ ครับซูมมาครับ บรรยากาศคิดถึงบ้านนา channel ครับผม บรรยากาศท้องทุ่งได้เกี่ยวเข้าแล้วเนาะลมหนาวครับดูลมปลายกล้วยครับโอ้โห กำลังมาหนาวเนาะเชียงรายครับเชียงรายเพิ่งมาหนาว ได้สักสองถึงสามวันครับ เนาะนึกว่าจะมาหนาวละ อ่า นี่นะครับถ้าเราบ่เก็บไปเรื่อยๆนะครับเห็นเบิร์ดมันจะเข้าเข้าเลนเข้าโคลนที่โคลนนี่นะครับเนาะ จะหาเอายาก นะครับบรรยากาศ บ้านๆครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ครับชมคลิปนี้ก็ อยู่ ต่างเงินต่างไก่เนาะอยู่ต่างประเทศก็ดีอยู่ต่างจังหวัดก็ดี นี่ครับคิดถึงบ้านนา channel ได้นำเสนอวิถีชีวิตของคนเชียงรายบ้านเฮานะครับ เนาะ มีความสุขครับ เหมือนงานสันเล่า หาได้แล้วครับหนึ่งตัวใส่คลองแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะรังสรรค์เมนูกันนะครับเนาะ ว่าจะเมนูบ้านๆเนี่ยมีการปิ้งปลาเนาะจะดูกุ้งมีซากุ้งซาปลาซิวจะมีกอเนาะที่เกี่ยมจีหอยไปละโอเคอยู่นะครับผมจีหอยไป เอาละแทงละ แทงละชึกอ่า ได้ก่อนเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ามาได้เตียครับ <laughs> สามสี่พี่น้องครับมีคุณบรมคุณบรีและคุณโบนำ <laughs> จ้ะพี่พี่น้องกันนะครับผม จบเสียมไอ้ลองลงมา หมดครับแล้วนี่ ป่าโอ้ป่า มีป่าก็ป่าธรรมชาติเนาะ ป่าธรรมชาติเข้ามาจากไหนนี่ครับ เอ่อหลังอาลีเสแลงนะครับ มันเป็นเอ่อเป็นช่องเนาะเป็นช่องระหว่างมีลำเหมืองสาธารณะลงมาป่าเข้าออกเข้าออกเส้นนี้แล้วมาอยู่เส้นนี้ครับ อ่าคนเฒ่าผมเขาเอากิ่งไม้เนี่ยปกไว้ จะเหมือนกันสร้าง อ่าสร้างเหรอสร้างที่อยู่คือป่านะครับ อันนี้เป็น เป็นหน้าแฮมตี้อ่าของครอบครัวผมนะครับ มีมีต้นปาล์มหอมต้นแต่ถ้าต้นปาล์มมันแต่อยู่ฝั่งโน้น ฝั่งนะครับสวนปาล์มนะครับ ปีนี้หรือปีหน้าเนาะปีหน้าครับได้ทำแน่นอน ทำบ้านสวน จะได้ก็ดูกองเชียร์ครับกองเชียร์ <laughs> กองเชียร์เนาะ อืม ดูครับดูครับ เดี๋ยวก็ว่ากันอันนั้นนะ โชว์หน่อยอาลีอาลีโชว์ครับโชว์ครับ โอ้นี่ครับโอ้ผลงานผลงาน โอ้ <laughs> อืม ได้ก่อนได้ก่อนโอ้ นี่ครับคนชอบม่วนเนาะ ตาบุญกับเชียร์ ตังลุงกับโอ้รวมคีเปอร์ นี่ครับ เอาไปเลยเอาไปเรื่อยๆมันมาได้ครับถ้ามาได้เนาะ นี่ครับ โอ้ ปลามันจะมาขึ้นน้ำน้ำมันจะลงตรงนั้นนะครับเนาะ นะครับ ถ้ามาตั้งเอามันเดี๋ยวมันจะเข้าคีเปอร์หมดนะครับเนาะ อืม โอ้ นี่ตัวงามตัวงามตัวงามเออ ครับผมตอนนี้นะครับยายแก้วก็ได้รังสรรค์เมนูเนาะ นี่ครับรังสรรค์เมนูปิ้งจิ้นหน่อยครับยายเนาะ อ่าปิ้งจิ้นครับ นี่ครับ ผมรังสรรค์เมนูมากี้อ่า หมดงานสลัดน้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับ อืมคลิปนี้เริ่มลิ้นวันกันละ <laughs> ลิ้นปั่นกันละ นะครับ โอ้ เหมาะครับเหมาะครับ วันนี้ทีมงานเบาๆเป็นติดภารกิจครับต่างคนต่างมีทำงาน เนาะต่างคนต่างทำงานกันก็เลยไม่ได้มาวันนี้นะ อ่า
ตอนนั้นได้
โอ้ม่วนครับ ตอนนี้ป่ายังไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวเขาปิ้งจิ้นไว้ก่อนเนาะสำรองไว้ก่อนครับผม จิ้มเลยป่ะจิ้มอร่อยก่อนลองจิ้มละ โอ้จิ้นมะเขือ
ดีป่ะ
<laughs> เออเหมาะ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  เออ <laughs> เหมาะครับเหมาะครับ นี่ครับ อ่า อัปเดต ใกล้จะแห้งละ อันนี้ปีน้องครับลูกป้าน้าอาเนาะช่วยกัน สำหรับผมเนี่ยเป็นมือกล้องเดียวครับผมปกติผมจะลงไปแล้วแต่วันนี้เสียสละ <laughs> อ่ะซุ่มดู ปีพี่น้องครับ บอลีกับบอลม <laughs> วันวันอะไรอยู่เนี่ยวะอยู่เนี่ยวะ <laughs> เออครับผมอัปเดต ไปเรื่อยๆครับผมน่าได้แล้วครับ ครับผมมาอัปเดต ตอนนี้ใกล้จะแห้งแล้ว โอ้ น้ำใกล้จะแห้งแล้วครับตัวนี้ มาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ อืม บ่ะใกล้จะแห้งแล้ว แต่ไปคีเปอร์ ตะกี้อาผมเอิ้นว่า เนี่ยปลาซิวปลาซิวเดี๋ยวเอาก้อย
โคตรแค่กล้าวันนี้
ไหนปลาโก้ไหน โอ้เนาะโอ้
เนี่ย
นะครับ
เนี่ย
เห็นหัว กล้องซูมมาครับ นี่ เห็นหัวหัวโอ้ ปลากดครับ เขาอยากซูมเนาะ เห็นปากก็ ป๊บป๊บป๊บ ปลากดครับปลากดโอ้โห นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ขยับมือกี้เนาะ มือกล้องจะโฟกัสมือมา นี่ครับ นี่ ปลา ปลากดเยอะมาก ปลาธรรมชาติครับผม อืมเอาละ คลิปนี้ยาวๆครับผม คลิปบ้านๆธรรมชาติ น้ำก็เริ่มจะ มาแห้งเพราะสูบ ยาวแค่นี้เนาะ เดี๋ยวไปหาวิธีเอาลงมาแห่ง ครับ คิดถึงบ้านนา channel แต่ครับเป็นพ่อแม่พี่น้องครับผม เนี่ยซอยบ้านเฮาลมหนาว เนาะกับสระบ้านๆครับป่าธรรมชาติไม่ได้ปล่อย นี่ครับ เอ้าละ เสื้อแดงในละเสื้อลายมันได้เดี๋ยว <laughs> ได้ก่อนได้ก่อน ต้องเอาสุ่มตั้งครับรอมันแห้งเนี่ยเพราะเป็นเป็นดินโคลน ถ้าปืนนี่เป็นดินโคลน เวลาเรียกปลาช่อนปลาจะเข้าไปที่เปิ้ลหมดเขาต้องรอเวลาถึงมันจะออกมาครับ ได้หรือยังครับผมอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้ ฮะ อืม เอาครับ แบบปลาดุกเมืองเนาะ ปลาดุกเมืองมันเฮาครับ อ่ะครับเดี๋ยวเราติดตามไปเป็นช็อตไปช็อตนะครับผมนี่นะครับเสียงเครื่องมาเมื่อไหร่เนาะ ป่าเริ่มแห้งละ อัปเดตสถานการณ์ นี่นะครับ กว้างๆ อ่าซ้ายกับลึกขนาดประมาณแค่สองเมตรนะครับเนาะ แต่เป็นสระเก่า ตอนนี้สามสี่พี่น้อง เพิ่นก็ อ่าปลาปลาสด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  โอ้ โชว์หน่อยบุลมบุลม อ่าปลาดุกครับปลาดุกเมือง โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต ใส่เครื่องนิดนึง เอา นะเนาะได้กันได้นะครับ ปกติผมจะเป็นคนลงเนาะ
อ่ะปรากฏหัวน้องนะ
อืม ไหนปรากฏอ่ะ มันต้องเอาหินหินซ่อนเนาะป่ะ
เรื่องปรากฏอ่ะ
อ่า กาไหวอ่ะซากุ้งนะครับกุ้งให้หมามีเนาะมีแต่ปลาซิว ปลาซิวเนี่ยได้ตักเอานี่
นี่อะไรก็ได้ละ
ก็ได้จะกล้วยนะกะ เอาหินเดี๋ยวเอาหินเตียลีน เออปลาสดนะครับ นี่ครับโอ้ยมองงานสันเรา ป่าจะขึ้นมาล่องนี่ครับ รับรองขึ้นเหนือใต้เนาะ
โอ้ยมันใหญ่เลย
เอาปลาซิวไว้เด้อก้อย ไปรังสรรค์เมนูโอ้เนาะ เออคือละตีตีหยาตียาแก้ว ปรากฏครับนี่ครับใกล้ ปรากฏออกหัว โอ้ คลิปนี้ดูกันยาวๆเลยครับผม มอนครับคิดถึงบ้านนาchannel นะคุณนะอ่ะ ปรากฏหน้านะมาถึงนะ ไปหาแล้วไปหาแล้วนะไปหาแล้วนะหุ่นหันรถนะ เออ มัน มันมุดครับพี่น้องครับมันมุด เอาหิ่งตาปลาซิวได้ป่ะ ครับผมเดี๋ยวดูตอนแห้งนะครับผมผมผมกับลิ้นปั้นกันละตอนนี้ <laughs> โหแดงวันนี้ทำงาน วันนี้ เอ่อไอ้ก็ทีมงานบ่ว่างครับ ต่างคนต่างติดภารกิจเอาอย่าพี่น้องเอาไปทีมงานวันนี้ครับผม ครับผมเสียงดังไปหน่อยนะครับวันนี้ดูผลงานครับ เก็บได้กึ่งนี่ครับโอ้ยปลาดุกเมืองล้วนอันนี้เดี๋ยวล้างสามเมนูปิ้งนะครับ นี่ครับปลาดุกเมืองล้วนๆนะครับน้อง เดี๋ยวก็ชมกันต่อไปผมตอนนี้
ไปครับผม
น้ำใกล้จะแห้งพอสมควรนะครับแต่คงมาแห้ง เท่าที่ควรเนาะเพราะว่าสูบนี้ สั้นนำไปนะครับเนาะ นะครับรังสรรค์เมนูวันนี้ <laughs> มาดูเมนูกัน โอ้สุดยอดครับยาย นี่ครับเมนู ปลาปิ้งนะครับนายยายเนาะ นี่ครับผลผลิตจากวันนี้นะครับผม เหมาะวันนี้นะครับปลาปิ้งตะกี้จิ้นปิ้งนะครับเนาะ นี่ครับวันนี้นะครับ บ้านเฮา หมดขนาดนัก นี่ ดูครับ <laughs> วันนี้ใจแรงคนเท่า <laughs> แซวเล่นนะครับผม ใจแรง เอ่อ แรงนุ่มหมอหมีวันนี้นะครับเนาะ โอ้เล่งเสียงขนาดนักวันนี้นะ เอาครับ เดี๋ยวรอ ผลผลิตกันนะครับผม ครับผมตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวถ่ายตากล้องก่อน แต่กล้องเอาคลิปก่อนลูกหลานที่อยู่ต่างประเทศแต่กล้องแข็งแรงยกนิ้วครับแต่กล้องยกนิ้วก่อน ไอ้ <laughs> นี่ครับ อันนี้เราอยู่ต่างประเทศกับบ้านเฮากับ happy birthday นะครับตอนนี้ ยายแก้ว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 ยกยกนิ้วยกนิ้วก่อนไอ้แข็งแรงครับทุกคนแข็งแรงมั้งครับ ยายพี่น้องเขาแข็งแรงตอนนี้นะ
ไอ้
ครับ
บอกหาเล่นเฟซเล่นไลน์อะไรเล่นมาจ้างเตี้ยไง
อืมครับครับได้ยินแล้วเนาะ เล่นเฟซเล่นไลน์ไม่เลี้ยงละ เล่นมาจ้างเตี้ย
เล่นมาจ้างเตี้ย
เดี๋ยว ไม่เลี้ยงล่าจะเอาลูกเกียวเขาสองกัน <laughs> แซวเล่นครับแซวเล่น แต่ตอนนี้มันมัน น่ามันไม่ใช่ลมเหรอมันไม่ใช่ลมเหรอ
ลมมาลมมาลม
อ่ะผมอยากได้ปลาซิวอ่ะ
มาเจ้ลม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 
อืมอ่าโอ้ไม่ใช่ลม
ไอ้ปีจะไปซิวแซ่กัน
เปิดน้ำ
อืม
เอาเสียงมามา ปนิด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 
มามาละมาละอ่าเพราะว่าโปรเลี้ยงเอกเป็นกับบ่ว่างวันนี้นะ บ่ว่าง
ใต้กุ้งซิวอะ
อ๋อมีมีมีอ่ะมีกะมีกะ
เอาคู่มาใส่ขอใส่น้ำ
เอาแม่หมดแล้ว
ฮะ
สลัดสลัด
น้ำคู่ช่วงกินผมผมเขา
อ่าปลาซิวโปรแกรมอย่าซ่านะ
ไปเสด็จที่จีที่
ไปยังซ่าเลยเดี๋ยวผมจะจัดการกับร้อนเขา มันจะลมเหรออ่ะเนี่ยมกเกียงตะตุ่มเนี่ยมันก็มันก็มันลม
ปลาดีไปอยู่ปลาน้อยน้อยปลาดีไปอยู่อยู่นี่สองข้างนี่
อ่าแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่ากันฟังอู้เดี๋ยวตอนนั้นนะ
เดี๋ยวเรา
อ่า
น้องข้อมนี่จะลงนะ
อ่ามาลงเดี๋ยวเดี๋ยวก็
เดี๋ยวเอาสุกขึ้นนะบ่เนี่ย
อ่า
บ้าทุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มกันใจเย็น
คนอยู่ตังมวนเอาข้องไปก็ได้ก่อนเจ้า
อ่า อ่าโอ้ยห้องเต็มแล้วครับอ่ะไป
เดี๋ยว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 
ก็ เพาะ
แต่มันมาลุกอยู่เนี่ย
<laughs> นะครับนี่ครับ สาป่าบ้านๆครับป่าธรรมชาติ ป่ากดกะเนาะนี่ครับ บรรยากาศ กองไฟ เนาะมาแพร่อีสานบ้านเฮาเลยนะครับผมแต่เป็นคนเหนือบ้านเฮาเนาะ บรรยากาศยาวๆไปครับวันนี้ กับข้าวกับพร้อมละอืมป้าเราโถแดงไปได้ไทยพอสักคำอ่ะเดี๋ยวไปไทยโถแดงกันโถแดงในตำนานของคลิปเป็นหนึ่งบ้านนา channel ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับอึ๊บอึ๊บนี่ อ้าวนี่ครับโถแดง เดี๋ยวไปจะว่าเฮ้เนาะบรรยากาศแบบนี้ คาโถแดงนะครับเนาะ แต่ตะกี้ขออนุญาตนิดนึงมันจะมีสีขาวอยู่ให้ดูรอรอเพื่อนฝูงนะครับเนาะ นี่ครับ นี่จิ้นปิ้งตีตะกี้นะครับนี่โถแดง นี่ครับโถแดงกาไก่ของผม ยังอยู่ครับวันนี้ลิ้นปันกันละ happy birthday เนาะมีอย่างหลายๆอย่างติดๆไปเดี๋ยวก็ เซ่อๆไปเนาะนี่ครับ บรรยากาศ พี่น้องบ้านเฮา
ปลาทองขาวแล้วถ้ามันแบบ มันจะเป็นกัน
สุดยอด จิ้มน้ำจิ้มหน่อยอ่ะเดี๋ยว จำคุณ พอทองคำ ไปล่างป่าหนึ่งห้องครับ เอา ดูดู
เป็นห้องแรกนะ
เสียงห้องอะไรวะ ล่างป่าเมืองครับ
เนี่ยพี่กัน
ถ่ายคลิป นี่ครับ พี่น้องครับ ป่าธรรมชาติเดี๋ยวเปิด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 นี่มาได้ครับมันจะไหลลงห้วยหมด
ตัวเท
เนอะ นี่ครับป่าเมืองตั้งแต่ครับผมไม่ได้ปล่อยเลยซานี่ ป้าผมไม่ได้ปล่อย เนาะเป็นป่าที่แบบธรรมชาติเข้ามานะวิถีชาวบ้านนะเปิดเปิดนะครับ
อืม
โอ้ นี่ครับ สุดยอดครับนี่คลองหนึ่งนะคลองใหญ่มาก โอ้ใหญ่มากครับเต็มห้องอ่ะ
ขาววันนี้มันยอดกันนะครับ
เออเดี๋ยวเอาน้ำใส่เอาน้ำใส่ป่อนไปยังใส่นะน้ำเอาน้ำใส่เอา นี่ครับอันนี้ของกันโอ้ดอก
กบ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 น้อยกบกบ
อืม เอาอันนี้กบกบที่ไหน
ตัวน้อยมันเอาความกบ
ก็ได้เอากบเอากบใส่ข้อง
กบกบ
นี่
ก็ให้เราก่อนเลย
ไหนกบ
ฮัลโหล
โอ้ยน่ะเออเปียได้เออ อ่า
ใส่ข้อนี้
โอเค
รถป่าห้ากลัว
ดูดิ
เอาเอาห้าขามก่อนห้าขามก่อน
เอาละ
อืมนี่ครับกบอืมโอเคโอเค
อาลีจะเอาขอ
เดี๋ยวโอเคครับผมดอกหมดนะสลับครับน้ำ ครับ
ปลาดุกมาแล้ว
ครับผม โอเค
ถ้ามาถ้าเขาจะมาช่วยเอามารุนกับเจ้า
ครับไปยัง เขาไปจะว่างแล้วบอกว่างเขาว่าง
อ๋อสตาร์ทเที่ยงมันหมด
ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพลิกขวดแป๊บหนึ่งมันเป็นการโฆษณา <laughs> วันนี้มาป้ากับเซนเอกครับช่วงท้ายคลิปอือหือโปรเลียงเอกแห่งแห่งเมืองแปร่ไล่มาเป็นเคยเวียงเชียงลุง
น้องแปะ
<laughs> นี่ครับขออนุญาตครับอืมอันนี้ก้อยป่าซิวครับ
ไปปลาซิวครับเนาะ
อืม ดอก
เทลงไป
ครับพี่น้องครับมันม่วนครับวันนี้ วันนี้มือกล้องเริ่มตาไหลละลิ้นปั้นกันแล้วครับผม ดู เสียโต ยกนิ้ววันเออสวัสดีครับนะนี่
นี่
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องปอบป่ากันม่วนกันสันเล่าครับวันนี้
สายแต่ก็มา
ครับวันนี้ป้ากันเอก อ่ะใส่แก้วใส่เอกก่อนไอ้ตัว
โอ้โห เออวันนี้เอาของดีมา
ก็ อืมเปิดเลยเปิดเลยต่อเลย
เก็บวัดหน่อย
อืมแก้วัดหน่อยเป็นโควิดอะไร
ฮะ
ไม่กินหมดแล้ว
นี่ผมขออนุญาต
เป็น
ไม่ยอมต้นแห่มันได้กินเลยมันต้นแห่ได้กินจะดี
อื มอืมอืม
ของจะได้เอา
หวานจวก เกี่ยวในใส่
เก็บวัดเก็บวัด
มา
มาเซ็กขึ้นบนนี่
มาใช่ไหม คนทำวันนี้อยู่ด้วยกันทั้งหมดครับ มึงกันสแล้ว ขออนุญาตมุมกว้างเนาะ ไอตัวเอาขวดน้ำมันขว้างนะ เอาขวดน้ำมันออกกัน มันจะเป็นการโฆษณาไอ้จะโดนแบล็คลิสต์คลิป เพราะในนี่นะ การถ่ายคลิปนะมีมีแอลกอฮอล์มีมีป้ายโฆษณาเนาะอย่าโดนมาขึ้นมากัน มาแนะนำหลานเบาสุดรอน จะได้แฮก เฟซบุ๊ก ทุกคน
โอเค
กดไลค์กดแชร์เลยเนาะ คลิปบ้านๆถามว่าเอ๊ะได้ตังค์อ๋อทุกวันนี้ได้ตังค์นะแต่ยังเบิดบ่ได้เดี๋ยว <laughs> ไอ้ตัวใส่ทุกคนนะใส่ทุกคนนะเดี๋ยวไปเปิดเพลงเฮ้ย
ไอ้ว่าขึ้นมา
หัวหน้าไอ้ไอ้ก็สมาร์ทพวกเองขอดูไอ้ก็
กุ้งไอ้
ไอ้
ปลาซิวซาปลาซิว
นี่ครับรังสรรค์เมนูอืมซื้อครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามท้ายคลิปกันนะครับ ว่าจะได้ผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผม
พอพอปลาได้กินนะ
ตอนนี้นะครับ
เออขึ้นของผมมัน
อ่าคลิปวันนี้ยาวนานพอสมควรนะครับผมเจ้าของคลิปก็ดิ้นไปกันละ ขอบคุณคนป้อทองคำ
เปิดเกียว
แม่บลมเนาะ
ปลาโคได้ไหม
แม่บัวลีบัวน้ำวันนี้ ไปห้องมาไดอ่ะสู้ขนาดนัก เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานเลยครับในถังปุ่นมานับนะครับทำมาสรุปผลงานนี่เลยเนาะ
มามาฟังมามา
ป้าดู
ตอนนี้นะ
อันนี้ครับ กึ่งถังสีเนาะโอ้โหเยอะขนาดเลย
อาจิ๋วเนี่ย
อันนี้เห็น
หัวจิ๋วโม
นี่โอ้โหเนาะ
ไอ้พวกนั้นน่ะ
เอฟซีครับโอ้โซล่าโซล่าตายตายตาย สามตัวแล้วเฮ้ยไปไป นี่ครับ โอ้โหเนาะ
หลับตายที่
โอ้ตายละ ปลาดุกนี่กึ่งถังเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปครับ
มันต้องบุญ
บรรยากาศ
มันเหมือนจิตปักอย่างเดียวมันดีตัวอะเนาะ
อ่าบรรยากาศ ช่างเอกเนาะเอเฮียเอกอ่ะว่าที่ปุหลองบ้านหมู่สอง
อ่า
โอกาสหน้าอ่า ดอก นะบรรยากาศครับโถแดงอยู่ก็ครับผมโอเคครับวันนี้คิดถึงบ้านนา channel เส้นตูครับโปรแกรมยกยกนิ้วผมครับไอ้ ครับโปรแกรมเอกโปรแกรมยกนิ้วผมครับ วันนี้เป็นพระเอกครับพระเอกหลังกล้องอ่า
ปลากินบรรยากาศอ๋อ
อันนี้อันนี้ก็หลานเบาครับสุดหล่อแห่งเมืองเชียงคำยกนิ้วเลย อ่าครับผมวันนี้บรรยากาศขออนุญาตปิดคลิปเนาะวันนี้ยาวนานนิดหน่อยกะ คิดถึงบ้านนา channel เนาะเนาะพ่อพ่อแม่พี่น้อง มันเฮา
นี่มั้ง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ นี่ครับ
เราได้ไปเอาสลากมาเขาอยาก
ประมาณเท่าไหร่ครับพ่อเลี้ยงเอกวันนี้ สัก
ห้าสิบห้าสิบโลได้อยู่ครับเนาะ
ห้าสิบโลเนาะเออปลาดุกเมือง
ลูกเมืองนึงนั่นแหละ
นะครับนี่ครับปลาดุกเมืองครับ เอฟ ซี พี่น้องบ้านครับอยู่ต่างประเทศอยู่อำเภอนะอันนี้มันจะสดนะครับจะสดเออ
โอ้ยากยากยากพอละพอละ
ครับผมไปได้กินข้าวกินน้ำกันนะครับผมวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คิดถึงบ้านนา channel นะครับสวัสดีครับ